ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำเป็นที่นั่งนะผมนี่ที่นั่งจากยางรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะผมในส่วนของที่นั่งตรงนี้นะครับ อันแรกคือผมใช้เป็นในส่วนของตัวเชือกนะครับ มาร้อยทำเป็นที่นั่งนะฮะโดยวันนี้นะฮะผมก็จะมาเปลี่ยนจากเชือกนะฮะโดยการใช้ไม้ไผ่นะผมนี่ ก่อนหน้านี้ที่ผมใช้เป็นเชือกนะผมก็ใช้เป็นเชือกเส้นเล็กด้วยนะฮะมันก็มีความบางความอะไรด้วยนะผมผมก็เลยตัดสินใจที่จะแกะเชือกออกนะฮะ แล้วก็มาทำการจะใช้เป็นไม้ไผ่ดีกว่านะผมอันนี้ผมก็มีการวัดขนาดของตัวยางรถยนต์เรียบร้อยนะผมอันนี้ผมก็มาเลือกในส่วนของยางมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ เอามาทาบกันดูนะครับผมก็จะพอดีนะฮะ แต่ตัวนี้ผมก็ไปหาตัดไม้ไผ่นะผมอันนี้ก็เป็นไม้ไผ่ลวกนะผมก็ลำค่อนข้างที่ว่าจะแน่นแก่งดีเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวหักงอด้วยนะครับผมนี่ผมก็จะมาตัดทีละท่อนทีละลำนะครับผมเพื่อที่จะทำการยัดเข้าไปในส่วนของยางรถมอเตอร์ไซค์นะผม นี่นะครับผมจะใช้ในส่วนของยางมอเตอร์ไซค์เป็นโครงนะผมแล้วก็ใช้การตัดไม้ไผ่ทีละท่อนนะครับผมในส่วนตรงนี้ก็ต้องใช้การกะใช้การวัดตัดทีละท่อนเลยนะผม เพื่อที่จะให้ตัวไม้ไผ่ของเราเนี่ย ชิดกับตัวขอบยางมากที่สุดเลยนะครับ ก็ใช้การวัดการตัดไปทีละท่อนเลยนะครับผม นี่นะผมผมก็จะปูให้เต็มยางเลยนะครับ ผมก็จะใช้การตัดแบบเป็นท่อนเลยนะครับผมไม่ได้มีการผ่าไม้ไผ่เลยนะครับ นี่นะผมในส่วนของ ตรงสุดท้ายนะครับผมนี่ต้องใช้ออกแรงนิดนึงนะผมนี่ต้องเย่อยางนะฮะเพราะว่าผมจะตัดให้แบบว่าพอดีเลยนะผมนี่ก็ใช้แรงดึงยางกันนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เสร็จแล้วก็ผมจะมาเจาะรูนะผมนี่เพื่อทำการตอกตะปูนะครับผม อันนี้คือผมใช้การเจาะรูไปที่ยางก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการตอกตะปูนะครับผมบางทีเราถ้าตอกไปเลยเนี่ยนะครับตะปูของเราจะชอบเด้งนะผมเพราะว่ายางนี่มีความเด้งอยู่นะผมก็ใช้ตะปูตอกทุกไม้ทุกท่อนทุกด้านเลยนะผมผมก็ตอกไว้ทุกด้านเลยนะฮะตอกให้เต็มยางเลยนะผมนี่เสร็จเรียบร้อยก็จะเอามาลองวางไว้ดูนะผมนี่ผมก็จะวางเอาไว้อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวหล่นนะครับผมคือหล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวขอบยางมอเตอร์ไซค์จะดันกับตัวที่พิงแล้วก็ตัวแผ่นหลังด้วยนะฮะ คือตัวยางที่นั่งตัวนี้ก็จะไม่หล่นเลยนะครับผมนี่ นั่งได้แบบสบายเลยนะผมก็เพราะว่ามีตัวดันขอบข้างไว้ทั้งสามด้านเลยนะครับด้านหลังก็คือดันไว้แล้วก็ตัวด้านข้างในส่วนของที่ผมเอามาทำในส่วนของตัวที่พิงก็ดัน ขอบยางตัวที่นั่งเอาไว้ด้วยนะผมก็ถือว่าเอามาวางไว้ได้เลยนะผมนี่ก็ถือว่าทำไว้นั่งเล่นได้ดีเลยนะผมก็สวยงามไปอีกหนึ่งแบบเลยนะครับสวัสดีครับ